สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวงานออนไลน์นะครับ ทำเงินได้จริงนะครับ หารายได้ได้จริงนะครับ เข้ามาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ กดตรงที่ Facebook Login นะครับ ก่อนอื่นคุณต้อง เข้าสู่ระบบ Facebook ในเว็บไซต์ก่อนนะครับ เพราะว่าเว็บตัวนี้ต้องใช้ Facebook ในการล็อกอินเข้าครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีบัญชีให้กดด้านบนนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ครับ ติ๊กตรง Facebook Login นะครับ ตรงนี้ ข้อที่ 1 พิมพ์ตามด้านบนเลยนะครับ ระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน 2. คุณถูกเรียกเก็บเงินค่าสมัคร ค่าแนะนำ ค่าสอน หรือค่าอื่นๆหรือไม่ กดติ๊ก ฉันไม่ได้ถูกเรียกเก็บ ฉันไม่ได้ถูกเรียกนะครับ เก็บเงินนะครับ 3. หน่วยเงินมีหน่วยเป็นอะไรตอบบาทไทยนะครับ 4. ช่องการโอนเงิน มีช่องทางใดบ้าง ตอบ ถอนผ่านช่องทางธนาคารของประเทศไทย และ True Money Wallet นะครับ 5. ยอดถอนขั้นต่ำ ยอดขั้นต่ำการถอนคือเท่าไหร่ กด ถอนขั้นต่ำ 12 บาทนะครับ ผ่านช่องทาง True Money Wallet 6. ถอนเงินใช้เวลากี่วัน ตอบ ถอนปกติ 10 วัน ถอนด่วน 2 วัน หลังจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกผ่าน Facebook ส่วนผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ กดตรงเมนู ดูจำนวนเงินรายได้แล้วนะครับ 31.39 บาทนะครับ เหลือกล่องของขวัญอีก 60 กล่องยังไม่ได้กดรับนะครับ กดตรงขีด 3 ขีด การถอนนะครับสำหรับการถอนนะครับ กดตรง การชำระเงินนะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงแจ้งถอนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารกับชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็จังหวัดนะครับ บัญชีจังหวัดนะครับ แล้วก็กดเลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนนะครับ สำหรับบัญชีธนาคารนะครับก็ถอนได้56 บาทขึ้นไปนะครับ ถึง 1,001 บาทนะครับ ยิ่งถอนมาก ค่าธรรมเนียมก็จะยิ่งถูกนะครับ หลังจากตรวจสอบข้อมูลครบแล้วให้กดตรงบันทึกนะครับ แล้วก็รอเงินเข้าครับ สำหรับคนที่ต้องการถอนด่วนนะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ครับ ถ้าคนต้องการถอนด่วนรีบจริงๆก็กดติ๊กได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เงินก็จะเข้าเร็วขึ้นนะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะเพิ่มขึ้นเลยครับ สำหรับตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราสามารถตรงนี้จะสามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ เราก็จะ ได้ค่าแนะนำด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ 1 เมื่อคุณเชิญเพื่อนสมัครสมาชิกจำนวน 10 คน และเพื่อนคุณชมวิดีโอเพื่อสร้าง คนละ 10 ครั้ง คุณจะได้รับค่าแนะนำเท่ากับ 0.01 คูณ 10 คูณ 10 เท่ากับ 1 บาทนะครับ 1.00 บาทนะครับ 2 หากคุณชวนเพื่อน 1 คนทุกครั้งที่เพื่อนคุณชมวิดีโอคุณจะได้รับเงินค่าแนะนำ 0.01 ทันที วิธีการแนะนำเพื่อน นำลิงก์ด้านล่างแนบท้ายด้วยรหัสของคุณไปโพสต์ ได้ที่ Facebook Twitter หรือเว็บอื่นๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจสมัครต่อจากคุณ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นจะพาชมวิดีโอนะครับ กดย้อนกลับก่อน หลังจากนั้นกดตรงขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ข้างๆ Add Replay นะครับ หลังจากนั้นเลือกกดตรงชมวิดีโอนะครับ แต่ละวิดีโอ รายได้จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ ระยะเวลาของวิดีโอแต่ละคลิปนะครับ วิดีโอไหนที่รับชมแล้วจะไม่สามารถรับชมได้ต่อเนื่องนะครับ ต้องให้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้สามารถรับชมได้ครับ บางเรื่องก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ สมมติผมจะชมวิดีโอนี้ผมก็ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ นี่ครับวิดีโอจะอยู่ตรงนี้ครับก็กดให้วิดีโอเล่นนะครับ สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ครับโดยการปิดเสียงไว้ จะดูทีวีอะไรก็ได้ครับ จะดูทีวีจะทำอะไรก็ได้ครับ สามารถเปิดวิดีโอทิ้งไว้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอด24ชั่วโมงได้ครับ ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ถึงรายได้จะน้อยแต่ก็ได้นะครับดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราก็แค่กดดูวิดีโอเฉยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เยอะเองนะครับ รอวิดีโอจบคุณจะได้ 0.01 บาทนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับวิดีโอสั้นนะครับ อยู่ที่1นาที49อยู่ที่1นาที49วินาทีนะครับ ความยาววิดีโอนะครับ หลังจากวิดีโอจบแล้ว นะครับ เอา เดี๋ยวแป๊บ ผิดพลาดได้ไงวะ เน็ตช้ามั้ง อ๋อเมื่อกี้มัน ช้าครับมันค้าง สงสัยจะเป็นที่เน็ตนะครับ นี่ครับคุณได้รับรายได้ 0.01 บาทจากวิดีโอเมื่อกี้นี้นะครับ หลังจากวิดีโอที่รับชมแล้วนะครับจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับจะไม่สามารถกลับมารับชมได้อีกนะครับต้องรอจนกว่า ที่เวลาเขากำหนดครับจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้จะสามารถกลับมารับชมได้อีกครั้งนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้จะสามารถกลับมารับชมได้อีกครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าว เน็ตอีกแล้ว ถ้ามันขึ้นว่าโฆษณาแบบนี้ก็กด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ผมจะใส่ลิงก์สมัครไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ พร้อมรหัสแนะนำนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถกดลิงก์สมัครได้เลยนะครับ ผมต้องขอจบวิดีโอรีวิวงานออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย